หญิงสาวไม่ได้หลับนอนมาหลายวันแล้ว เธอพยายามหาวิธีรักษา แต่พอเห็นชายหนุ่มนอนหลับสนิทราวกับท่อนไม้ เธอก็อิจฉาจนหน้าเขียว วินาทีถัดมา เธอสลัดชายคนนั้นออกไป แล้วเข้ายึดฟูกอุ่นๆของเขาแทน แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี ดังนั้นเธอจึงเริ่มแกล้งชายหนุ่ม เธอบ่นว่าหมอนมีกลิ่นคนแก่ จากนั้นก็ครุ่นคิดพร่ำบ่นว่านอนไม่หลับ ก็เลยคิดวิธีทำให้ง่วงนอน การนอนหลับคืออะไร มองแล้วเป็นสีแดง ต้องเหลือกตาแบบไหนถึงจะหลับ ชายคนนั้นลุกขึ้น แล้วขอร้องให้เธอออกไปวิ่งเพื่อความเหนื่อยล้า แต่หลังจากวิ่ง 50 รอบ เธอก็กลับมาที่ฟูก ทั้งตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ ดวงตาเบิกโพลง ร้อนจนไม่อาจหลับได้ ด้วยความสิ้นหวัง ชายหนุ่มจึงเปิดวิทยุเพื่อกล่อมให้หลับ โชคดีที่มีการเล่าเรื่องสุนัขตัวหนึ่งที่รอคอยเจ้าของจนตาย เรื่องนั้นซาบซึ้ง ชายหนุ่มร้องไห้ฟูมฟาย น้ำตาคลอใกล้หลับอยู่แล้ว วินาทีถัดมา ผู้บรรยายก็พูดขึ้นมาทันทีว่า อย่าร้องไห้ไปเลย สุนัขตัวนั้นอยู่ข้างหลังคุณ ชายหนุ่มวิ่งไปเตะวิทยุ รู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาทางปาก เขากำลังไปขอความปลอบใจจากหญิงสาว แต่เธอกลับหลับสนิทราวกับท่อนไม้ไปแล้ว อาการนอนไม่หลับไม่ได้หายไป มันแค่ถูกถ่ายโอนไปให้คนอื่นเท่านั้น